HEALTHYCLUB คลับของคนรักสุขภาพ โดย Teeravadee Yingmee และณัฏฐ์นารีสุขดี ติดตามรับฟังได้ที่วิทยุราชมงคลธัญบุรี FM 89.5 MHz
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการ HEALTHYCLUB คลับของคนรักสุขภาพค่ะ รายการสุขภาพที่มีสาระความรู้หลากหลายเรื่องราวเกี่ยวกับสุขภาพนะคะ เรามีมาพูดคุยให้คุณผู้ฟังฟังกันทุกๆสัปดาห์ค่ะ ก็อยู่กับดิฉันค่ะ Teeravadee Yingmee ค่ะ
ดิฉันณัฏฐ์นารีสุขดีค่ะ
ก็เริ่มต้นเดือนมิถุนาย
มิถุนายนค่ะ
นย่างเข้าเดือน6เนาะ ฝนก็น่าจะต้องตกแบบที่เพลงเขาว่าเหมือนกัน ก็ฝนก็ชุ่มฉ่ำเลยค่ะ เพราะว่ามันก็เข้าสู่ช่วงฤดูฝนแล้วนะคะ
ค่ะ
ก็ พอฤดูฝนพี่แมวไปไหนก็เจอแต่คนป่วยเนาะ
ก็
<laughs> น่ากลัวเหมือนกันไม่รู้เป็นไข้หวัด
คือตอนนี้
ใหญ่หรือว่าโควิด
ใช่ คือตอนนี้กำลัง <tsk> จะบอกคุณผู้ฟังรวมถึงตัวเรากันด้วยนะว่า ตอนนี้เราต้องหันมา สวอปจมูกกันอีกทีนะคะ ไปไหนบางทีก็ไม่แน่ใจว่า เอ๊ะ เป็นไข้หวัดหรือเปล่า หรือว่าเป็นโควิด-19 กันแน่นะคะ เพราะตอนนี้อย่างที่น้องทีว่าเลยค่ะ ก็คือเขาเริ่มกลับมาแล้วนะคะ แล้วยิ่งตอนนี้นี่กำลังเปิดเทอมเลยค่ะคุณผู้ฟัง
ค่ะ
ใหม่ๆหมาดๆกันเลยนะคะ เพราะฉะนั้นน้องๆหนูๆเนี่ยก็ต้องให้ความระมัดระวังกันด้วยนะคะ รวมถึงทางโรงเรียนก็ต้องเอาใจใส่เด็กๆสักนิดนึงนะคะว่ามีไข้หรือเปล่า มีอาการที่ไม่น่าไว้วางใจสุ่มเสี่ยงหรือเปล่านะคะ ก็ต้องขอความร่วมมือกันแหละค่ะ คุณผู้ฟังช่วงนี้ก็อย่างที่ว่ากันเลยค่ะว่าโควิดก็
อืม
กลับมาระบาดอีกครั้ง แล้วก็มีผู้เสียชีวิตด้วยนะคะ ช่วง
ค่ะ
ที่ผ่านมาก็มีการรายงานข่าวอยู่เป็นระยะๆค่ะ
ก็ต้องกินร้อนช้อนกลางล้างมือแล้วก็พกหน้ากากอนามัย
แอลกอฮอล์ด้วย
นะคะก็
ไปในที่สาธารณะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถไฟฟ้ารถเมล์หรือ บ้านเราเองนี่แหละค่ะ ก็ต้องระมัดระวังกันด้วยก็ต้องยัง
เพราะว่าอากาศชื้นไงคะฤดูฝนมันก็แพร่ระบาดค่อนข้างง่าย
เขาก็แพร่กระจายได้ง่าย ค่ะ
มาถึงเรื่องราวข่าวสารกิจกรรมสุขภาพบ้างนะคะ
ค่ะ
ของดิฉันมีโรงพยาบาลธัญบุรีค่ะ ขอเชิญชวนประชาชน รับบริการฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่สำหรับปีนี้นะคะสำหรับประชาชนกลุ่มเสี่ยงนะคะ เฉพาะกลุ่มนะ เพื่อป้องกันและลดอาการเจ็บป่วยรุนแรงนะคะ กลุ่มไหนบ้างล่ะที่เสี่ยง ก็คือกลุ่มผู้สูงอายุที่มีอายุ 65 ปีขึ้นไป ประชาชนอายุไม่เกิน 24 ปี ผู้ป่วยโรคเรื้อรัง 7 กลุ่มโรคค่ะ 7 กลุ่มโรคที่ว่าก็คือโรคปอดอุดกั้นเรื้อรัง หอบหืด หัวใจ หลอดเลือดสมอง ไตวาย หรือว่า โรคมะเร็งที่เขากำลังรับยาเคมีบำบัด แล้วก็สุดท้ายก็โรคเบาหวานนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งกลุ่มนะคะ อันแรกเป็นผู้สูงอายุ 65 ปี อันที่2คือประชาชนอายุไม่เกิน 24 ค่ะ กลุ่มที่3เราบอกไปแล้วว่าผู้ป่วยโรคเรื้อรัง 7 กลุ่มมีอะไรบ้าง กลุ่มที่4 ผู้พิการทางสมองที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ กลุ่มที่5 ผู้ป่วยโรคทาลัสซีเมีย และมีภูมิคุ้มกันบกพร่องนะคะ รวมทั้งผู้ติดเชื้อ HIV ที่มีอาการ กลุ่มที่ 6 โรคอ้วน อ้วนแค่ไหนคะ น้ำหนักต้องมากกว่า 100 กิโลกรัมค่ะ แล้วก็ BMI ก็ต้องมากกว่า 33 กิโลกรัมนะคะ แล้วก็กลุ่มสุดท้าย หญิงตั้งครรภ์ อายุครรภ์ 12 ถึง 20 สัปดาห์ เขาให้บริการฟรีเลยค่ะ ก็ให้บริการเฉพาะวันพฤหัสบดีนะคะ แล้วก็เขาแจกคิวทุกๆวันพฤหัสเนี่ย 8:30 น.ถึง 15 นาฬิกานะคะ ก็คือ 8:30 น.ถึงบ่าย 3 นะคะ ถ้าคิวเต็มก่อนก็คือปิดนะคะ เพราะว่าวันหนึ่งก็คือ รับแค่ วันละ 150 คิวเท่านั้นนะคะ ก็สำหรับเดือนมิถุนายนค่ะ วันพฤหัสมีวันไหนบ้างก็คือวันที่ 12 วันที่ 19 วันที่ 26 วันละ 150 คิว ที่โรงพยาบาลธัญบุรีจังหวัดปทุมธานี เอกสารที่ต้องเตรียมมาค่ะ คุณผู้ฟังบัตรประชาชน บัตรประจำตัวประชาชนตัวจริงนะคะ กรณีที่มีโรคประจำตัวตามที่ระบุ ช่วยนำสมุดประจำตัวหรือว่ายามาด้วยนะคะ ติดต่อรับบัตรคิวได้ที่ชั้น 1 อาคาร 4 ค่ะ โทรไปสอบถามข้อมูลได้ค่ะ ถ้าเป็นกลุ่มเสี่ยงอย่างที่ดิฉันบอกมา โทรไปที่เบอร์ 025772500 ถึง 5 ต่อ 163 ค่ะ 025772500 ถึง 5 ต่อ 163 ค่ะ
ค่ะก็ถือว่าใครที่อยู่ละแวกใกล้เคียงกับทางโรงพยาบาลธัญบุรีนะคะก็สามารถที่จะเข้ารับบริการได้แต่ว่าทั้งนี้และทั้งนั้นก็คือจะต้องไปรับคิวก่อนนะคะก็เฉพาะวันพฤหัสค่ะ
ค่ะ
เอาละค่ะมาถึงของดิฉันบ้างนะคะจะชวนคุณผู้ฟังไปบริจาคโลหิตกันค่ะเนื่องในวันที่13นะคะ13มิถุนายนนี่แหละค่ะเป็นวันผู้บริจาคโลหิตโลกนะคะเพราะฉะนั้นแล้วทางโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรตินะคะก็จะเชิญชวนค่ะ ให้ไปบริจาคโลหิตกันนะคะในวันศุกร์แล้วก็วันเสาร์ที่ 13-14 มิถุนายนที่กำลังจะถึงนี้นะคะที่อาคารพลังใจโดยบริจาคได้ตั้งแต่เวลา 8:30 น.จนถึงเวลา 15:30 น.นะคะก็กิจกรรมมีมากมายเลยค่ะแล้วก็ที่สำคัญก็คือใครที่บริจาคโลหิตนะคะก็จะได้เสื้อนะคะเป็นของที่ระลึกจากการบริจาคโลหิตแล้วก็ยังมีตลาดนัดอีกมากมายนะคะทีนี้โดยเฉพาะในวันที่ 13 มิถุนายนซึ่งตรงกับวันผู้บริจาคโลหิตโลกนี่แหละค่ะก็จะมีบูธสินค้านะคะไปจำหน่ายแล้วก็มีการถ่ายรูปนะคะพร้อมกับทำบุญต่างๆนะคะแล้วก็มีกิจกรรมอีกเยอะแยะมากมายนะคะในวันที่ 13 และ 14 มิถุนายนนี้ค่ะที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรตินะคะใครที่อยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะก็สามารถสอบถามได้ที่ 02 926 9863 หน่วยรับบริจาคโลหิตงานธนาคารเลือดนะคะโดยที่ไปบริจาคได้นะคะที่อาคารพลังใจค่ะตั้งแต่เวลา 8:30 น.จนถึงเวลา
ค่ะ
15:30 น.แล้วก็ได้รับเสื้อสวยๆเป็นของที่ระลึกด้วยค่ะ
ค่ะ อีกหนึ่งข่าวสารและกิจกรรมนะคะ มาปิดท้ายกันในช่วงของเบรกแรกนะคะ ก็ช่วงนี้เปิดเทอม โรค ที่มากับฤดูฝนละกันโรคยอดฮิตสำหรับเด็กๆเล็กเด็กๆเล็กที่อยู่ตามเนอร์เซอรี่ต่างๆก็คือโรตาไวรัสนะคะอันนี้คือเด็กเล็กเป็นประจำทุกปีนะคะในเรื่องนี้แพทย์หญิงนฤพรต่อสิริสุขกุมารแพทย์เฉพาะทางโรคต่อมไร้ท่อนะคะของศูนย์แม่และเด็กเนี่ยได้ออกมาพูดถึงเรื่องนี้ว่า โรตาไวรัสเนี่ยเป็นไวรัสที่ทำให้เกิดการติดเชื้อในระบบทางเดินอาหารและไปทำลายเยื่อบุทางเดินอาหารสามารถก่อโรคได้ทั้งในเด็กเล็กและก็ผู้ใหญ่ค่ะอาการของการติดเชื้ออาจจะมีไข้อาเจียนท้องเสียแบบรุนแรงนะคะจนเกิดภาวะขาดน้ำแบบรุนแรงเหมือนกันจนถึงขั้นช็อกแล้วก็เสียชีวิตได้ค่ะสำหรับโรตาไวรัสเนี่ยสามารถแพร่ระบาดได้จากการรับเชื้อไวรัสที่ปนเปื้อนในอาหารแล้วก็เครื่องดื่มค่ะหรือว่าบางทีก็ไปสัมผัสเชื้อคือไปเด็กๆนะคะไปจับนู่นจับนี่แล้วก็หยิบอาหารเข้าไปในปากแล้วก็ประกอบกับเวลาศูนย์เด็กเล็กมันก็จะมีสนามเด็กเล่น อุปกรณ์เครื่องมืออะไรที่เด็กเขาชอบเล่นนะคะคราวนี้ก็ทำให้ติดเชื้อได้ง่ายนะคะคือ ครอบครัวในโรงเรียนสถาบันรับเลี้ยงเด็กเนี่ยจำเป็นต้องใส่ใจดูแลความสะอาดแล้วก็สุขอนามัย นะคะก็คืออาจจะต้องดูแลแบบ เคร่งครัดนิดนึงนะคะโรตาไวรัสเนี่ยสามารถติดได้ทุกวัยแต่ในเด็กเล็กมันจะมีอาการรุนแรงมากกว่าผู้ใหญ่เพราะว่าภูมิต้านทานเขาค่อนข้างน้อยเนาะแล้วก็เป็นสาเหตุที่ทำให้เด็กเล็กเนี่ยเข้าสู่ มีอัตราการเข้าไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลสูงที่สุด โรตาไวรัสเป็นการรักษาตามอาการค่ะและป้องกันภาวะแทรกซ้อนที่อาจจะเกิดขึ้นก็คืออาจจะต้องรักษาระดับน้ำในร่างกายให้เพียงพอก็คือไม่ให้ขาดน้ำแล้วก็ให้ผู้ป่วยดื่มสารละลายเกลือแร่หรือให้น้ำเกลือเพื่อทดแทนสารที่สูญเสียไปเพราะว่ามันจะมีคลื่นไส้อาเจียนแล้วก็ถ่ายด้วยนะคะ ก็คือถ้ามีไข้สูงก็ให้ยาลดไข้แล้วก็อยากให้พักผ่อนให้เพียงพอหลีกเลี่ยงอาหาร ที่ย่อยยากก็ต้องกินอาหารที่ย่อยง่าย นะคะแล้วก็ ปัจจุบันเนี่ยมันมีวัคซีนป้องกันโรตาไวรัสซึ่งเป็นวัคซีนชนิด หยอดที่ใช้ในเด็กเล็กเท่านั้นเหมาะสำหรับเด็กที่อายุไม่เกิน6สัปดาห์ค่ะ ไม่ถึง6สัปดาห์เนาะก็คือไม่ถึง2เดือน นะคะ
อืมค่ะ
ก็คือ6สัปดาห์ขึ้นไปอายุเกิน6สัปดาห์ขึ้นไปก็คือ เดือนครึ่งสามารถรับวัคซีน นะคะเพื่อที่จะลดความรุนแรงของโรคแล้วก็เพิ่มความปลอดภัยให้มันสูงขึ้นนะคะแล้วก็แม้ว่าการติดเชื้อเนี่ยจากไวรัสเนี่ย คือมันอาจจะยังติดนะคะถึงรับวัคซีนหยอดเข้าไปแต่ว่าอาการมันก็จะเบาลงความปลอดภัยมันก็จะแน่นอนกว่านะคะก็คุณพ่อคุณแม่ละกันที่มีพอที่จะมีกำลัง ก็อยากจะให้พาลูกที่เป็นเด็กเล็กๆไปฉีดวัคซีนเนาะเพราะว่ามันก็ระบาดในศูนย์เด็กเล็กนะคะแล้วก็ระบาดทุกปีเหมือนกัน โรตาไวรัสยอดฮิตมาทุกปีสำหรับฤดูฝนค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราพักกันสักครู่ค่ะคุณผู้ฟังแล้วกลับมาพบกับช่วงต่อไปของรายการกันค่ะ
สักครู่ค่ะ
ช่วง Health Trip สนับสนุนโดยคณะการแพทย์บูรณาการ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี มุ่งผลิตบุคลากรวิชาชีพด้านการดูแลสุขภาพ โดยบูรณาการองค์ความรู้คู่สุขภาพ
กลับเข้ามาสู่ช่วงที่ 2 ของรายการ HEALTHYCLUB ขับของคนรักสุขภาพนะคะ ในช่วงนี้เป็นช่วงของ Health Trip ค่ะ ทริปสุขภาพดีๆ เราสองคนมีมาฝากกันเหมือนเช่นเคย พี่แมวมีอะไรมาฝากคุณผู้ฟังคะ
ก็เอาใจสายทุเรียนแล้วกันนะคะถึงแม้ว่าตัวพี่นี่จะไม่ถูกกับทุเรียนสักเท่าไรนะคะแต่ว่าตอนนี้นี่ไปที่ไหนก็จะมีแต่คนแบบ
ค่ะ
พูดถึงแล้วก็ตามท้องตลาดผลไม้โดยทั่วไปนี่ก็จะเห็นทุเรียนกันก็คือเป็นช่วงฤดูกาลของเขาอะนะคะทีนี้การที่เรารับประทานทุเรียนมากๆเนี่ยก็อย่างที่ทราบกันดีอยู่เลยนะคะว่าการทานมากๆเนี่ยค่ะมันอาจจะทำให้เกิดอันตรายไม่ว่าจะเป็นร้อนในหรือว่าอาการที่คือทุเรียนเขาจะมีกำมะถันเยอะบางทีก็ทำให้มีอาการแทรกซ้อนต่างๆนะคะทีนี้ก็เลยจะมาดูว่าถ้าเกิดว่าเราทานทุเรียนมากเกินไปเนี่ยแล้วเกิดอาการร้อนในเนี่ยเราจะต้องทำอย่างไรบ้างนะคะแล้วมีอาการมีวิธีการแก้ไขอย่างไรนะคะ แต่ที่แน่ๆเลยค่ะคุณผู้ฟังก็คือถ้าเกิดเรารับประทานทุเรียนมากๆเนี่ยสิ่งที่ตามมาอย่างแรกที่เราเห็นได้ชัดเลยนั่นก็คือน้ำหนักนั่นเองค่ะ
ค่ะ
ก็คือทุเรียนเนี่ยถือว่าไม่เป็นมิตรกับคนที่กำลังที่จะลดความอ้วนนะคะเพราะว่าทุเรียนเนี่ยแหละค่ะได้ชื่อว่าเป็นราชาแห่งผลไม้นะคะเขาจะให้พลังงานที่สูงมากไม่ว่าจะเป็นพันธุ์ไหนสายพันธุ์ไหนก็แล้วแต่นะคะเขาจะมีทั้งพลังงานน้ำตาลแล้วก็กรดไขมันไม่อิ่มตัวในปริมาณที่สูงทีนี้เนี่ยทางกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยเขาก็มีข้อมูลเกี่ยวกับทุเรียนเอาไว้นะคะคุณผู้ฟังว่า ในทุเรียน1เม็ดขนาดกลางอยู่ที่ประมาณ40กรัมเนี่ยเขาจะให้น้ำตาลอยู่ที่ประมาณ18กรัมพลังงานอยู่ที่ประมาณ60กิโลแคลอรี่ซึ่งถ้าเกิดเทียบกันแล้วเนี่ยก็เท่ากับข้าวสวย1ทัพพีนะคะเพราะว่าใน1ทัพพีของข้าวสวยเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ80แคลอรี่ ฉะนั้นแล้วเนี่ย ถ้าใครทาน ทานทุเรียนนะคะครั้งหนึ่งอยู่ที่ประมาณ3เม็ดเพราะฉะนั้นคูณได้เลยค่ะก็จะรับพลังงานเข้าไปทั้งหมด180แคลอรี่เท่ากับว่าเรากินข้าว2ทัพพีกว่าๆทีนี้ถ้าเกิดเราอดใจไม่ไหวค่ะรับประทานไปมากกว่านั้นเนี่ยอาจจะมากถึง 4-6 เม็ดเนี่ยก็พลังงานรับไปเต็มๆฉ่ำๆเลยค่ะ400กิโลแคลอรี่นะคะถ้าเทียบกับน้ำอัดลมเนี่ยเท่ากับ2กระป๋องหรือว่าถ้าเกิดเป็นข้าวก็คือประมาณ5ทัพพี ทีนี้เนี่ยเราจะ มีวิธีที่จะดูแลอย่างไรนะคะถ้าเกิดว่าเรากินไปแล้วเนี่ยมีความรู้สึกว่า ตายแล้วบางคนเขาก็จะมีวิธีแก้นะคะทีนี้ถ้าเกิดว่าเราทานทุเรียนไปแล้วเนี่ย ก็ควรที่จะงดหรือว่าลดอาหารจำพวกที่เป็นคาร์โบไฮเดรตก็คือเหมือนกับว่าเราทานทุเรียนเยอะไปแล้วเนี่ยเราก็ต้องงดพวกคาร์โบไฮเดรตน้ำตาลหรือว่าอาหารที่ให้พลังงานสูงในแต่ละมื้อนะคะก็อย่างเช่นพวก ตอนนี้นั่นนอกจาก นอกจากทุเรียนแล้วเนี่ยที่จะมาพร้อมกับทุเรียนนั่นคือมะม่วงเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเมื่อเราทานทุเรียนเข้าไปแล้วเนี่ยมะม่วงเราก็ควรที่จะงดไปนะคะหรือว่าผลไม้อย่างอื่นที่ให้น้ำตาลสูงไม่ว่าจะเป็นพวกลำไยนะคะหรือว่าขนุนก็ควรที่จะงดไปก่อนหรือว่าไม่ควรที่จะ ทานร่วมกันนะคะเพราะว่าจะทำให้ยิ่งเกิดความอึดอัดแล้วก็จะทำให้อ้วนง่ายมากขึ้นนั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยใครที่จะต้องแบบโอ๊ยไม่ไหวแล้วฉันจะต้องทำยังไงดีนะคะเพราะฉะนั้นต้องทำอาจจะเป็นผลไม้ชนิดเย็นนะคะที่จะทำให้อาการร้อนในเนี่ยหายดีมากขึ้นหรือไม่ก็จะทำให้
ค่ะ อืม
ที่เราทานทุเรียนเข้าไปมากเนี่ยไม่ว่าจะเป็นกรดกำมะถันหรือว่าความอ้วนหรือการย่อยยากเนี่ยก็คือให้ดื่มน้ำนะคะแล้วก็ไม่ควรที่จะทานกาแฟหรือว่าดื่มกาแฟเข้าไปพร้อมๆกันหลังก่อนหรือหลังจากที่เราทานทุเรียนแล้วนะคะแล้วก็ให้ ทานพวกผลไม้ที่มีความ ชุ่มฉ่ำนะคะหรือว่าพวกส้มพวก มะละกอหรือว่าฝรั่งพวกนี้นะคะเพื่อจะทำให้ร่างกายได้มีวิตามินซีแล้วก็ลดอาการร้อนในของเรานั่นเองค่ะใครที่เป็นสายทุเรียนนี่ก็ต้อง
อืมคือรอมาทั้งปีเนาะ
ระมัดระวังหน่อยนะคะช่วงนี้
ค่ะพอดีรอมาทั้งปีแล้วก็ทานได้ค่ะแต่ว่าก็
ค่ะ ต้องดู
ไม่ต้องเยอะอะหมายถึงว่าก็กินบ่อยๆกินวันละเม็ดสองเม็ดก็โอเค
แต่ว่าตอนนี้นี่เห็นแบบไปทางไหนก็แล้วแต่นะมีแต่แบบโอ้เยอะแยะมากมายเลยนะคะตามท้องตลาดโดยทั่วไปและที่สำคัญต้องดูทุเรียนด้วยนะคะคุณผู้ฟังว่า เขา คือเขาว่ากันใช่ไหมว่ามันสุกมากสุกน้อยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะเพราะเห็นบางคนนี่ก็แบบโอ้โฮ
ค่ะ
เนื้อฉำๆ
มันแล้วแต่คน่ มันแล้วแต่คนชอบเนาะ
อืม
มันแล้วแต่คนชอบกินบางคนก็กรอบนอกนุ่มในบางคนก็อาจจะชอบแบบเละๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็กินได้ค่ะ
ค่ะ
ก็อย่ากินเยอะแล้วกันเนาะก็ทำอย่างที่พี่แมวบอกนะคะ
แล้วก็เพิ่มอีกนิดหนึ่งนะคะว่าถ้าเกิดว่าใครเริ่มมีอาการแบบโอ้ร้อนในแล้วแหละเริ่มเจ็บคอแล้วนะคะน้ำผลไม้สมุนเอ๊ยน้ำสมุนไพรก็ช่วยได้นะคะไม่ว่าจะเป็นพวกน้ำใบบัวบกน้ำเก๊กฮวยนะคะน้ำหล่อฮั่งก๊วยผลไม้ขอเพิ่มอีกนิดหนึ่งนะคะก็นอกจากที่จะบอกพวกส้มพวกสับปะรดแล้วนะคะก็พวกแตงโมก็สามารถที่จะ
ค่ะ อืม อืม น้ำเยอะเนาะ
มารับประทานได้เช่นเดียวกันหรือว่าพวกผักผลไม้พวกผักสดๆก็ได้เช่นเดียวกันและที่เอาง่ายๆเลยดีกว่าค่ะพวกน้ำสมุนไพรพวกใบเตยเฉาก๊วยน้ำเก๊กฮวยเนี่ยก็รับประทานตามเข้าไปเนี่ยก็จะช่วยลดในเรื่องของอาการร้อนในได้ด้วยเพราะฉะนั้นก็ให้มีความสุขกับทุเรียนแล้วกันนะคะแต่ว่าก็ต้องดูในเรื่องของสุขภาพด้วยนะยิ่งเฉพาะใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของน้ำตาล
ค่ะ ค่ะ
ก็ยิ่งต้องให้ความระมัดระวังมากขึ้นค่ะ
อะเมื่อกี้เป็นเรื่องของสุขภาพกายไปแล้วดิฉันมีในเรื่องของสุขภาพจิต นะคะก็ดูแลในเรื่องของจิตใจควบคู่กันไปด้วยนะคะก็ดิฉันมีในเรื่องของวิธีคือเราอะไม่พูดไม่ได้อะว่าที่ทำงานมันเป็น ค่อนชีวิตมากกว่าเพราะว่า8 ชั่วโมงในการทำงานเนาะมันเป็นอะไรที่แบบบางทีอยู่มากกว่าครอบครัวอีกนะคะคุณผู้ฟัง คราวนี้ดิฉันก็เลยมีวิธีการ ในการสร้างการทำงานให้ราบรื่นแล้วก็มีประสิทธิภาพ ทำงานร่วมกับผู้อื่นละกันไม่ว่าจะเป็นหัวหน้างานหรือว่าเพื่อนร่วมงานนะคะคือในสถานที่ทำงานน่ะเราต้องยอมรับว่ามันมีทั้งผู้บริหารหัวหน้า ลูกน้องเพื่อนร่วมงานซึ่งต่างคนเขาก็มีบทบาทหน้าที่หรือความคิด นะคะแตกต่างกันน่ะก็เขาเรียกอะไรอะแตกต่างกันแบบร้อยพ่อพันแม่อะค่ะต่างคนต่างที่มาคราวนี้ในความแตกต่างเนี่ยมันจะทำงานร่วมกันอย่างราบรื่นได้อย่างไร เข้าใจกันแบบไหนคือมันก็จะทำให้บรรยากาศในการทำงานมันมีความสุขมากขึ้นนะคะดิฉันก็เลยมีเทคนิค ในการ ทำงานให้ราบรื่นแล้วก็มีประสิทธิภาพในการทำงานร่วมกันนะคะสำหรับผู้ใต้บังคับบัญชา คือถ้าเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาเนี่ยก็อยากให้มีความเห็นอกเห็นใจนะคะเพราะว่าการเห็นอกเห็นใจกัน เข้าใจ แล้วก็รู้ถึงความรู้สึกว่าคนอื่นคิดยังไงเนี่ยใส่ใจต่อความเป็นดีอยู่ดีของลูกน้องอันนี้ก็เรียกว่าจะได้ใจลูกน้องนะคะ แล้วก็สร้างขวัญและกำลังใจมันอาจจะเป็นหนึ่งในภาวะผู้นำก็ได้ถูกไหมคะคือมันเป็นสิ่งสำคัญนะคะที่เป็นพื้นฐานที่แสดงให้เห็นว่าหัวหน้าหรือผู้บริหารเนี่ยแสดงน้ำใจต่อลูกน้องนะคะหรือต่อเพื่อนร่วมงานเนาะ ข้อที่3ให้อิสระในการแสดงความคิดเห็นค่ะควรจะเปิดโอกาสให้ลูกน้องเนี่ยได้มีอิสระในการแสดงความคิดเห็นในงานที่สร้างสรรค์ นะคะอะไรที่มันแตกต่างต้องยอมรับ หรือตัดสินใจเองบ้างไม่ใช่ไปสั่งหมดทุกอย่างเนาะ เรื่องที่4นะคะที่ควรจะมีสำหรับผู้ใต้บังคับบัญชาก็คือต้องกล่าวขอบคุณค่ะ คือคำกล่าวขอบคุณเน่ะเป็นสิ่งที่ช่วยผลักดัน ให้ลูกน้องคิดอย่างสร้างสรรค์นะคะคือ ก็ได้ใจอะง่ายๆเนาะก็อาจจะไปผลิตผลงานดีๆออกมานะคะ ข้อที่5ให้ข้อมูลย้อนกลับ หัวหน้าต้องมี feedback ผลงานให้กับลูกน้องนะคะเพราะใครๆก็อยากรู้ว่าสิ่งที่เขาทำไปอะงานที่เขาส่งมาเนี่ยมันดีหรือไม่ดี ถูกต้องหรือไม่ถูกต้องอย่างเงี้ยนะคะก็ถ้าดีก็ควรจะชมกลับไปที่ขอบคุณเนาะแต่ว่าถ้าไม่ดีก็อาจจะต้องอธิบายให้ชัดเจนสร้างความเข้าใจนะคะไม่ใช่ว่าส่งอะไรมาแล้วก็เงียบเนาะบางทีมันอาจจะต้องมี feedback กลับไปด้วยนะคะที่สำคัญเลยอะที่หัวหน้าพึงจะมีก็คือต้องผลักดันให้เติบโตค่ะคือหัวหน้าที่ดีต้องพยายามผลักดันหรือว่าเปิดโอกาสให้ลูกน้องได้พิสูจน์ฝีมือนะคะ คือไม่ใช่ว่า เขาเรียกอะไรอะกักเนาะหรือบางทีก็ทำเองหมดคือทั้งที่น้องๆเขาก็มีศักยภาพมีฝีมืออันนี้ก็ต้องเปิดโอกาสให้เขาได้แสดงฝีมือนะคะ แล้วก็ผลักดันให้เขาเจริญก้าวหน้า ในการทำงานนะคะคือสุดท้ายอะสิ่งที่ต้องมีไม่ว่าจะเป็นหัวหน้าหรือลูกน้องก็อาจจะต้องเป็นในเรื่องของการเข้าใจสมดุลชีวิตคนทำงานอย่างเช่นถ้า เขามีครอบครัวอย่างเงี้ยเขามาแบบยุ่งๆเขาอาจจะมีภารกิจเยอะนิดหน่อยเรื่องลูกเรื่องใดๆอย่างเงี้ยบางทีหัวหน้าก็ต้องเข้าใจเนาะเพราะแต่ละคนมันก็มีวิถีชีวิตที่แตกต่างกันนะคะ ก็อันนี้ก็เป็นกรณีของหัวหน้างานละกันถ้าอยากได้ใจลูกน้องหรืออยากเป็นผู้บริหารที่ดีนะคะ
ค่ะ
ก็ทำงานร่วมกันกับลูกน้องได้ดิฉันก็มีเทคนิค วิธีการสร้างที่ทำงานให้ราบรื่นอย่างมีประสิทธิภาพมาฝากกันนะคะ
ค่ะ
อ่ะอีกหนึ่งทริปแล้วกันเป็นทริปสุขภาพเมื่อกี้เป็นเรื่องของสุขภาพจิตเนาะสุขภาพกายแล้วกันค่ะดิฉันมีให้คุณผู้ฟังมาเช็คสาเหตุ คุณผู้หญิง มันเป็นสาเหตุของภาวะเลือดออกผิดปกติ ในช่วงตกไข่นะคะก็ในเรื่องนี้แพทย์แผนจีนนะเขาบอกว่าไอ้ภาวะเลือด ออกผิดปกติในช่วงตกไข่นะมันจะเกิดจากการเปลี่ยนแปลง ของ หยินกับหยางอ่ะคือช่วงตกไข่ของผู้หญิงอ่ะมันมี3สาเหตุหลักนะคะคุณผู้หญิง คืออันดับแรกก็คือไต บกไตพร่องเขาเรียกว่าอะไรอ่ะความร้อนทำให้ไตพร่องแล้วก็ทำลายสาร หญิงนะคะแล้วก็หยางซี่เนี่ยมันเคลื่อนไหวต่อสู้กับความร้อนทำลายเส้นลมปราณนะคะอันนี้มันก็อาจจะทำให้ผิดปกติ ในช่วงที่เป็นประจำเดือนนะคะอันนี้ไปทางแพทย์แผนจีนแล้วกันนะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกเขาบอกว่าความร้อนชื้นก็คือหยางเคลื่อนไหวไปประกบกับความชื้นร้อนในร่างกายความร้อนทำลายเส้นลมปราณนะคะแล้วก็มดลูกก็เป็นสาเหตุที่ทำให้เลือดออกผิดปกติ ในช่วงของตกไข่นะคะอีกหนึ่งประเด็นที่เป็นสาเหตุก็คือเลือดคั่ง เขาบอกว่าหยางเนี่ยมันเคลื่อนไหวต่อสู้กับริ่มเลือด ริ่มเลือดทำให้หลอดเลือดได้รับความเสียหายเลือดไม่สามารถไหลเวียนได้ตามปกติก็จะทำให้เกิดเลือดคั่งนะคะหรือว่าเลือดออกผิดปกติในช่วงของตกไข่นะคะภาวะเลือดออกผิดปกติในช่วงตกไข่เนี่ยสามารถปรึกษาแพทย์ได้นะคะถ้าแล้วแต่คุณผู้ฟังถ้ารู้สึกว่ามันประจำเดือนมันผิดปกติจะไปหาแพทย์แผนจีนรักษาสมดุลหรือว่าจะใช้สมุนไพรจีนหรือจะไปหาแพทย์แผนปัจจุบันนะคะก็ช่วยได้ในการปรับสมดุลปรับประจำเดือนให้เป็นปกติลดอาการปวดท้องประจำเดือนนะคะคือเราจะรู้ละเวลาเราเป็นอะว่ามันเลือดมันออกผิดปกติไหมบางทีมันก็ออกเป็นลิ่มเป็นเลือดบางทีก็ออกมาเป็นก้อนๆอย่างเงี้ยนะคะก็เป็นสาเหตุ นะคะที่เอามาฝากกันหมดเวลาลงแล้วค่ะกลับมาพบกับเราสองคนได้ใหม่ทาง FM 89.5 Innovation for Life ค่ะสำหรับวันนี้ดิฉัน Teeravadee Yingmee ค่ะ
ดิฉันณัฏฐ์นารี สุขดีค่ะ
ลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
HEALTHYCLUB คลับของคนรักสุขภาพ สนับสนุนโดยคณะพยาบาลศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี สถาบันการศึกษาชั้นนำที่ผลิตบัณฑิตการพยาบาลอย่างมืออาชีพ